ใส่บัตรดันเข้าไป
ถูกไหม
ดันเข้าไปแป๊บหนึ่ง เนี่ยดันเข้าไป
เอาเข้าแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้าโอเค เรียบร้อยก็ เดี๋ยวนะกดปุ่มภาษาไทย เลือกภาษาไทยอ่า รอแป๊บหนึ่ง ใส่รหัสเอาใส่เลย ใส่รหัสแล้วกดยืนยันอ่าเรียบร้อยก็เอ่อสอบถามสอบถามก่อนว่ายอดมันเข้าหรือเปล่า
นี่เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละมันเขียนว่าตรงนั้นเราก็กดปุ่มตรงนั้นบัญชีสอบถามบัญชี
นี่ใช่ไหม
ใช่บัญชี ออมทรัพย์ข้างบนนั่นแหละ กดอีกทีนึง นั่นแหละ
โปรดรอสักครู่ ระบบกำลังทำการปรับปรุง
เดี๋ยวเราสักครู่ ต้องใจเย็น มีอยู่หกร้อยแสดงว่าต้องการเนี่ยมันบอกบอกว่าต้องการ
ต้องการห้าร้อย
ต้องการได้กดต้องการเลย
ได้ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ดังแล้ว
นะแป๊บหนึ่งถอนเงิน นี่นแหละถอนระบุจำนวนเงิน จากออมทรัพย์ เออใส่ใส่จำนวนเงินห้าร้อย ห้ากับศูนย์เนี่ยอ่ะ ห้า ศูนย์ศูนย์ ถูกต้อง ถูกต้องไหมจำนวนเงินถูกต้องนะก็กดถูกต้อง ลองอีกทีนะ เออได้คราวนี้ นั่นแหละต้องลงเทสดูอีกทีนึง ถ้าคลิกๆนี่แสดงว่าได้
ตรงไหน
เดี๋ยวรอรอแป๊บประตูมันจะเปิดออกมา เนี่ยประตูตรงนั้นอ่ะ
ลูกหลานมันทำให้ฉันกินแบบนี้ไม่ไหวนะ
ต้องไหว ต้องเรียนรู้กอไก่เราก็ไม่เคยเรียนหยิบออกมาได้เลยตัง เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เดี๋ยวรอบัตรด้วย
ขอบคุณมากค่ะคุณ
ครับไม่เป็นไรเนี่ยไม่รับเอจะรับสลิปไหมถ้ารับก็กดรับสลิปบินมันอะ เออนะกด รับสลิป อ่ารับสลิปเสร็จรอรับบัตรอย่าลืมบัตรทุกครั้ง คราวนี้ก็เก่งแล้วเดี๋ยวมาทุกเดือนเดี๋ยวก็หัดหัดทุกเดือนเดี๋ยวก็เก่ง
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณ
โอเคครับผม
ไม่ลืมพระคุณแน่เดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงแต่ว่ามาถ้าเกิดเนี่ยเราหัดดีกว่าดีกว่าเราไปให้คนอื่นทำมันอันตราย นะในอนาคตพยายามอย่าให้คนอื่นทำให้เราต้องหัดเองมันเป็นภาษาไทยหมดแหละพวกนี้นะเราก็ค่อยตั้งใจดูนิดนึงช้านิดไม่เป็นไร
เราต้องอ่านที่มันบอกใช่ไหม
ใช่มันมีปุ่มหมดอยู่แล้วนะโอเคครับโชคดีครับ